ทุกคนมากินข้าวเที่ยงนำกันนะมื้อนี้มามาเบิ่งเมนูเฮามีตำปลาเนี่ยผัก แล้วก็ก้อยขมซุปนะครับ แล้วก็ต้มแซ่บนะครับ แล้วก็มีหมูด้วยอร่อยไหมคะอ่ะยิ้มหน่อยยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆให้แม่หน่อยโอ้อ่ะทุจ้าก่อนทุจ้าแม่ก่อนทุจ้าแม่ก่อนทุจ้าน่ารักก่อนทุจ้าก่อนอืมมีคุณหมูมากินด้วยแต่คุณหมูกินของหมูนะครับ ทุกคนมามาชิมกันต้มแซ่บกันว้าวแซ่บได้แซ่บขนาดสี่อืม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 อ่ะนี่คุณแม่ชอบเลยนี่ กุ้งตัวใหญ่ๆว้าวทุกคนมาอืมปลาแดกเขาเจ้าเองครับเบิ่งเครื่องเคียงผักให้หลายขนาดทุกคนมาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันเนาะมาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันบ๊ายบายคลิปนี้บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย